ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ แค่ เอา Gunner 100ออกมาขี่นะครับ เฉยๆเลยนะ คือผมจะ ออกไปซื้อกับข้าวนะครับ ไม่มีข้าวกิน ไม่ใช่สิ ไม่มีกับข้าวแต่มีข้าวกิน นะก็จะออกไปซื้อข้าวขาหมูอะไรเงี้ยเอามากินนะ ก็เลยถ่ายซะหน่อยนะ <laughs> ก็จะได้ถือโอกาสถ่ายเวลากลางคืนเลยนะว่าไมค์มันสวยไหมไฟเป็นยังไง ยังไม่ได้เปิดไฟเลยนะ เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูนะครับ ข้างหน้ามืดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟดูก่อน เป็นยังไงเป็นไง ไฟก็ใช้ได้นะ แต่ที่มันเป็นตะแกรงตะแกรงนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นของแต่งนะครับ เส้นไฟมันก็เลยจะดูแบบลายๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีตะกร้อครอบไฟอยู่ถ้าได้ตะกร้อปะ ไม่รู้เหมือนกัน นะ ก็ขี่แบบชิวๆครับ ไปซื้อข้าวขาหมู โชว์โอ้ อันนี้ไฟต่ำนะลืมบอกนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ โอ้ นี่เดี๋ยวได้ลองทางนี้แหละมืดอยู่ นะครับ เรือนไม้สีสวยนะ สีฟ้านะครับออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย แค่ความรู้สึกที่ดู ไฮโซไซตี้นะครับดูดีอ่ะเนาะ จริงๆข้อดีของ Gunner นี่ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ย เป็นบล็อกเดียวกับเวฟ100เลยนะครับ จากที่ดูนะครับ แล้วก็สอบถามมาด้วยนะ คือใช้อะไรร่วมกันได้เลย รวมไปถึงคาร์บูเรเตอร์นะ ก็ ซ่อมได้ง่ายๆครับ แล้วก็ประกันเขาก็ให้นะ2 ปี 20,000 โลนะครับ อันไหนถึงก่อนนะครับ ก็หมดที่อันนั้นเนาะ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าหากว่าไม่มีศูนย์แถวบ้านเนี่ย ก็สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอะเคลมอะไรได้อะเขาจะส่งอะไรไปให้คุณ ที่บ้านคุณนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนกันเองเนาะ อันนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่าบางที่เนี่ยไม่ทำนะครับ ต้องเข้าศูนย์เท่านั้นนะ ก็เข้าใจดีนะสำหรับ Phoenix Engineering นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดูนะ เดี๋ยวว่าไฟสูง นี่ คือไฟสูงนะครับ นี่คือไฟต่ำ เอาใหม่ นี่คือไฟสูง โอ้แล้วมาช่วงสว่างพอดีเลย เดี๋ยววิ่งไปสักพักหนึ่ง นี่ มืดๆละเริ่มมืดๆละ สว่างพอสมควรนะครับไฟหน้า ก็น่าตกใจนะที่ไฟหน้าสว่างได้แบบนี้นะครับ คือสว่างใช้ได้เลยนะเป็น LED เนาะ ดูเด็ก ก็เห็นทั้งถนนนะ ไม่แย่นะไม่แย่ต้องบอกเลยนะครับอ่ะเปิดไฟต่ำแล้วกัน เดี๋ยวรถตรงข้ามอาจจะแสบตาได้นะครับ เฮ้ย รถจะออกรถจะออก นะก็ ใช้ได้ครับใช้ได้ขี่ดีนะ แต่กับพุ่งจ่ายกับข้าวอย่างเฟี้ยวนะครับ เอาจริงถ้ามีงบนี่น่าสนใจนะผมเองแม่งเห็นแล้วยังลังเลเลยแบบอยากได้สักคันเว้ย หรือเราจะขายฟินดีวะเอาอีกแล้วเหรอขายฟินอีกแล้วฟินบอกกู้อีกแล้วสินะกู้อีกแล้วเหรออย่างเงี้ยฟินบอกเพิ่งมาอยู่ได้แป๊บเดียวอยู่เพิ่งขายกันได้ไหมอุ้ย โอเคข้อผิดนะฮะ เข้าเกียร์ว่าง ขออภัยนะคือผม ไม่ใช่สายรถคลัตช์มือนะครับ คืออย่างที่ทราบเลยเนาะผมเป็นสายแบบสกูตเตอร์รถออโต้นะครับ รถเกียร์เองยังไม่ค่อยใช่เลยเนาะ แบบ รถเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยรถคลัตช์นี่ไม่ค่อยจะพูดถึงเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เก่งนะครับคือขี่ได้แต่แบบ ไม่ใช่เซียนสายนี้อ่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นทำคลิปเกี่ยวกับรถมีคลัตช์นะครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ขับรถมีคลัตช์มือออกช่องอ่ะ แต่จริงมีเมื่อก่อนมี CBR ของเพื่อนนะขับบ่อย CBR 150 แต่ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับผมนะคลัตช์ Gunner เนี่ยมันไม่แข็งมากแต่มันก็ไม่ได้นิ่มมากนะครับตรงคลัตช์มือเนาะ ก็คือว่ามันตึงๆอยู่อ่ะ แต่ว่าไม่ มันเข้าง่ายนะผมรู้สึกว่ามันเข้าง่ายมากเลยอ่ะ จริงๆถ้าไม่มีคลัตช์จะดีกว่านี้ป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือบางคนเขาชอบคลัตช์มือไง แต่ผมก็ได้หมดแหละ รถสไตล์นี้ก็ต้องมีคลัตช์มือแหละมั้งแต่ถ้าไม่มีคลัตช์มือก็คืออีกมือนึงทำอะไรก็ได้ไงนึกภาพออกปะ ก็นะ อนาคต Gunner อาจจะมีรุ่นที่เป็นคลัตช์ออโต้ก็ได้ <laughs> ว่าไปเรื่อยแต่ว่าเขามี Gunner EV นะ Gunner ไฟฟ้าผมจำได้ตอนงานเปิดตัวนะ ผมดูช่อง EasyGo นะเขาถ่ายอยู่เนาะแล้วก็น่าสนใจนะ เนี่ยแล้วก็ขับในหมู่บ้านขับอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเหมาะอ่ะ เป็นรถที่คล่องตัวขับง่ายนะครับแต่คันก็ไม่ได้เล็กจิ๋วนะไม่ได้เล็กเวอร์แต่แค่ว่าเบาะนั่ง เขานั่งได้คนเดียวแค่นั้นเองเนาะ ถ้าทำเบาะยาวๆมาก็นั่งได้ซ้อนสองนั่นแหละ แต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะทำไมไม่ทำเบาะยาวใช่ไหม ไม่รู้นี่มันอาจจะเท่กว่ามั้งถ้าเบาะสั้นๆนะ แต่คันนี้มีกล่องหลังนะครับ มันก็จะยาวออกไปหน่อยนึงระยะช่วงตัวรถเนาะ ตัวกล่องเนี่ยเลยฐานล้อหลังไปนิดนึงนะแต่ว่า ก็ได้ประโยชน์นะเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันได้ประโยชน์ยังไงนะวันซื้อขาหมูไงก็จะ ได้จัดไปอย่าให้เสียเลย คือแบบตอนนี้ถ้าแบบ คนของทาง Phoenix Engineering ดูอยู่ก็จะรู้สึกแบบ อ้าวไอ้ห่ามึงเอารถกูมาซื้อขาหมูเนี่ย ก็นะต้องลองดูไงว่า Daily Use จริงเปล่า <laughs> มันก็ต้อง Daily Use เนาะรถมาสไตล์นี้ แต่ผมชอบจริงนะเว้ยผมพูดตรงๆนะแม่งพูดหลายรอบที่ถ่ายแต่แม่ง แจ๋วเลยอะ คือหนึ่งมันเท่สองคือ ช่วงล่างมันได้ครับ สามคือกำลังของเครื่องยนต์พอมาขับในหมู่บ้านแล้ว ใช้ได้เว้ยโอเคอะคือออกไปถนนใหญ่อะผมอาจจะไม่ชินจากช่วงแรกๆด้วยแหละมันก็จะแบบออกตัวไม่ค่อยทันชาวบ้านเขานะ แต่ก็อย่าลืมว่ารถมอเตอร์ไซค์ยุคนี้มันเป็นรถที่แบบเครื่องใหญ่หมดแล้วอ่ะนึกออกปะ รถ150แบบเนี้ยรถ300อย่างเงี้ยอย่างน้อยๆก็125ก็นะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ปุ๊แล้วกันนะครับ ถ้าหากชอบอยากสัมผัสก็ลองไปจับตัวจริงกันได้เนาะ เขามีศูนย์หลายที่นะ จากที่ถามมาตอนนี้กำลังขยาย dealer นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามีที่ไหนบ้างวะ มีกรุงเทพแน่ๆนะหนึ่งละสองมีขอนแก่นนะครับแล้วก็อุดรหรือเปล่าวะ เดี๋ยวคลิปรีวิวมาบอกอีกทีนึงเดี๋ยวไปดูข้อมูลก่อนลืมแล้วนะแต่ว่ามีประมาณ4ที่ครับทั่วประเทศแล้วก็กำลังขยายอยู่นะ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจครับแล้วก็ ถ้าหากในอนาคตขยายมากกว่านี้ คิดว่าเป็นที่นิยมได้ไม่ยากนะครับ ขาหมูอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้คนเยอะจัง ขาหมูเนื้อหนัง100ครับ
10 minutes later.
ได้แล้วค่ะเจ
อ๋อครับ
ขอบคุณมากครับระวังร้อนค่ะระวังร้อน
ขอบคุณครับ อะไรเงี้ยมีกล่องนะจ๊ะ เปิดไงวะ นี่อย่างงี้ถูกแล้วไป ชึบชึบ ยังไงล่ะกล่องอย่างหล่อมาใส่ขาหมู เอ๊ะพวกกระป๋องกระเป๋าที่เอาไปไม่ได้ออกเลย
โอ้รถน่ารัก
รถเท่ไหมพี่
รถแต่งเลยอะ
เดิมๆมันมีแค่ตัวรถนะครับแต่พวกนี้ของแต่ง
ตัวรถก็มีเหรอ
ใช่ตัวรถโครงเนี่ยรถเดิม
ผมนึกว่ามันต้อง
อ๋อ รถขายอย่างนี้เลยพี่ แต่
เท่าไหร่เนี่ย
56,000ครับ
เขาไม่แพงหรอก
ก็ขับดีนะพี่เครื่องเวฟ100อ่ะ
เรียบร้อย
เครื่องเวฟ100แต่ว่าเป็นแบรนด์ไทยนะ อันนี้รถรีวิว
เขาทากถ้า ไม่เหมือนใคร
<laughs> เท่ๆดี โอ้ เห็นไหมฮะใครๆก็บอกว่า รถมันเท่นะฮะ ไปไหนใครก็ถามเลยอันนี้ สุดจริง <laughs> เมื่อกี้คนเขาจอดซื้อของเขาก็ยืนดูนะแบบ รถอะไรวะ โอ้แต่พอขับเริ่มชินนะครับก็รู้สึกว่าดีนะแรกๆอะผมขับแล้วไม่ค่อยชินว่าผมก็จะรู้สึกว่ารอบมันแปลกๆแต่พอเราขับไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมขับมาสัก50-60โลแล้วนะผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเอามาจับรอบได้แล้วนะมันจับสังเกตรอบได้อะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้นนะ ตอนนี้ก็ขับได้แบบปกติแล้วนะแล้วก็ ว่าจะเอาไปวนขับเล่นสัก800กว่าโลนะฮะให้คนได้ดูว่ามันเท่นะ จะบอกว่าไงดีล่ะมันเป็นรถที่ น่าสนใจเพราะว่ารูปร่างหน้าตานะครับ คือสำหรับผมนะ เวลาขับขี่ไปไหนอ่ะ วันนี้มันดูเท่กว่ารถ big scooter หรือว่าพวกรถบิ๊กไบค์ทั่วๆไปนะ คือไม่รวมถึงซูเปอร์ไบค์นะครับ ความเท่อาจจะแบบต่างกันนิดนึงหมายความว่ามันไม่ได้หล่อ ไม่ได้ดูแบบแพง นะครับไม่ได้ดูแบบโอ้ยรถแรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันดูแปลกดีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ว่า มันน่าสนใจดีนะครับสำหรับคนชอบของแปลกๆเนาะ คือจะบอกว่า มันเท่แบบราคาจับต้องได้นะครับ50,000กว่าบาทซื้อความเท่เนี่ยผมว่า ใช้ได้ใช้ได้นะ ไปไหนใครก็ทักใครก็ถามอันนี้เรื่องจริงนะ <laughs> ไม่มีโม้นะ <laughs> วันนี้โดน เมื่อกี้ก็โดนรอบหนึ่งร้านค้าเนาะ แวะไปขับไปร้านค้าเขาถามโอ้โหรถอะไรเท่จัง ก็นะ อยากจะได้เขาแล้วสิ จริงๆผมถูกใจสีเหลืองนะผมว่าสีเหลืองสวย น่าสนใจครับแต่ว่าเนี่ยเนาะเราก็ไม่ได้มีเงินขนาดที่จะซื้อได้ขนาดนั้น ก็ถ้าเก็บตังค์ไปสักระยะหนึ่งนะ หรือว่ามีสปอนเซอร์ใจดีนะ <laughs> ยัดงานก้อนใหญ่ๆมาให้นะโหได้ซื้อนี่โอ้โหไปชาบูทั้งวันเลย ชาบูบูชา ใครไม่ทันก็แต่ว่ายังไม่แก่พอนะ ชาบูบูชา พูดอะไรวะ พูดไปเรื่อย ก็นะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนอกจากคำว่า มันขับแล้วมีความสุขดีครับ คือมันอาจจะไม่ใช่รถที่แบบ ออปชั่นดีที่สุดฟังก์ชันเหนือที่สุดแต่ว่ามันเป็นรถที่ขับแล้วมันดูแหวกดีอ่ะจะว่าไงดีอ่ะเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็นะก็ นับว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เข้าเกียร์2แล้วด้วยเจ็กขึ้นเนิน แหม แต่ก็ขึ้นได้นะครับไม่ใช่ขึ้นไม่ได้เนาะ พอได้พอได้ กำลังพอมีไม่ได้บอกว่ารถไม่มีกำลังนะ รถเนี่ยพอตัวเลยแหละ ผมดู ช่องโมโตโมเมนต์เนาะ เขาเอาไฟ ขึ้นเขาอะ แล้วผมก็คิดว่าคันนี้แหละ นะเขาน่าจะยืมคันเดียวกันไปเนี่ย เอาไปขึ้นเขานะโอ้โห น้ำตาจะไหลจริงๆ โคตรจะเฟี้ยว แล้วก็กลับมาได้ด้วยนะรถไม่ได้มี defect ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่บอกว่า เครื่องยนต์เนี่ยมันคือเครื่องเวฟ100เลยครับ เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้กับรีวิวเต็มอะไรจะออกก่อนกันนะ แต่นั่นแหละ รับประกันได้เลยว่า น่าจะยาวๆนะครับสำหรับ gunner100 เพราะว่าอุตส่าห์ยืมมาแล้วนะนั่งรถเมล์ไปตั้งไกลเนี่ยแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปตอนนั่งรถเมล์ด้วย โอ้โหโคตรชุลมุนนะผมบอกเลย นั่งรถตู้ออกจากบ้านรถตู้แม่งแวะไปเติมแก๊สอย่างเงี้ย แวะไปเติมแก๊สเสร็จแม่งไล่ลงบอกว่าไปยืนรอนั้นไปโน่นมา10 นาทีกว่าจะโกนกลับมารับ พอนั่งได้แป๊บนึงรถแม่งมีปัญหาอีกจอดลงอีก โหปวดหัวเมื่อเช้าอ่ะเราไม่ได้ถ่ายคลิปด้วย ถ่ายไปถ่ายมาก็ดูจะไม่ใช่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่ก็มาบ่นนะ <laughs> ตอนนี้มาบ่นอะไรเนี่ย ให้ดูอีกทีหนึ่งนะไฟสูงนี่สูงไหม สว่างอยู่นะดูดิ นี่มันเป็นที่ที่พอมีไฟบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมไฟส่องสว่างมันพอมีนะ มันก็จะ อาจจะดูแบบไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเลี้ยวตรงไหนที่ดูแบบมืดๆดี เดี๋ยวดูก่อนถ้าเจอที่มืดๆเดี๋ยวจะเลี้ยวไป จะได้ดูนะว่าไฟมันสว่างประมาณไหนเนาะ แต่ว่า เราออกแบบมาได้ดีนะ คือตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นรถที่ใช้งานไม่ได้อะ รถที่แบบไฟไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบออกแบบมาไม่ดีอะไรเงี้ยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบนะครับ โอ้ไม่มีเลยนะที่แบบไฟ ไม่สว่าง มันก็สว่างประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน นะ ไฟส่องสว่างก็ถือว่าใช้งานได้ดีจนเหลือจะเชื่อครับ ก็ไม่น่าเชื่อเอาจริงๆว่าบ้องน้อยๆมันจะสว่างได้ขนาดนี้เนาะแต่พอมองไปมองมาก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะ คือมันก็เล็กกว่าพวกแบบคลาสสิกไฟกลมนิดหน่อย แต่ว่าภาพรวมความเท่มันเท่กว่าคลาสสิกไฟกลมนะเว้ย เอาจริงไม่รับปากเลยนะว่าถ้ามีงบอาจจะซื้อ <laughs> แต่แบบยุคเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ รถก็เยอะนะ มีใครสนใจ รับซื้อ yamaha ฟินต่อไหม เรามาถามขายกันในนี้เลยเหรอ จริงๆยังไม่ทำรีวิวฟินแบบเต็มๆเลยนะแล้วก็ยังขาดคลิปที่แบบ ประหยัดน้ำมันแบบปั้นเลขอ่ะผมกำลังจะทำอยู่แต่ว่าผมไม่มีเวลาไงมัวแต่ป่วยอยู่ ฟินยังเหลือถ่ายอีกหลายคลิปนะครับยังไม่ได้ขายหรอกนะแต่ถ้าขายผมจะขายราคา ขาดทุนอ่ะ เพราะผมจบมาทั้งหมดประมาณ29กว่าๆนะครับฟิน แล้วก็ผมยังไม่รวมเรื่องของ service ทั้งหมดด้วยนะจะเอามาเก็บงานเอามาซ่อมเนาะ แล้วก็มาต่อภาษีเอามาโอนอะรวมๆแล้วผมจบกับฟินอะ30,000กว่าๆ30,000ต้นๆนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ก็ไม่ได้สูงเวอร์นะเพราะว่าคนที่จบประมูลไปพร้อมๆผมอะ มีบริษัทหนึ่งเนาะเขาจะเน้นขาย suzuki แต่วันนั้นเขาประมูลฟินแข่งกับผมเลย ขายนั้นเนี่ยเขาไปขายต่อประมาณ 35,000 นู้นแต่ว่าผมว่า 35,000 มันแพงไปนะถ้าผมขายฟินนะผมจะขายประมาณ 25,000 ครับ แต่รถตอนนี้ก็วิ่งเป็นหมื่นโลแล้วนะราคาก็ประมาณนี้น่าจะออกได้ง่ายๆนะ ก็เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันว่าขายไม่ขายยังไงเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ยังอยู่กับ Gunner หรอมั้งสำหรับคลิปหน้าเนาะ ก็ยืมมาแล้วถ่ายให้คุ้มนะครับ บ๊ายบาย